สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาชม ดินแดนมหัศจรรย์นะครับ ที่ TS Tractor การเกษตรยนต์นะฮะ อันนี้อยู่กับ ผมช่างนนท์นะครับ กับทีมงานนะครับคุณภาพนะครับ กับ วันนี้มาจะเจอที่บริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดครับ บริหารงานโดยเสี่ยพิทักษ์นะครับ อันนี้เป็นผานใหม่นะครับผานนาซานะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ มี ผาน 4 มีโรตารี่เมตร80นะครับมีหางตัดหญ้านะครับ แล้วก็ตัว 2 เมตรนะครับ หรือนะครับท่านใดจะได้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับจะเป็นมุมนี้นะครับ หางตัดหญ้าขนาด 2 เมตรนะครับ เหลือเมตร60อีกหนึ่งตัวนะครับ ผาน4มือ2ครับตราช้างครับมีให้เลือกครับ นะโรตารี่มือ2นะครับ นะ ตัวนี้เป็น เมตร80กับเมตร60นะครับสภาพสวยๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ ได้ที่ เสี่ยพิทักษ์นะครับ เบอร์โทรนะฮะ080 3839 789นะครับเสี่ยพิทักษ์คนเดิมครับ นะฮะเดี๋ยวพาไปดูอีกมุมนึงครับจะเป็น โรตารี่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เอามาเข้า นะ ในร่มเลย ตัวนี้ก็โรตารี่เมตร60นะสวยๆครับนาซาครับ Happy Birthday to you นะฮะ <laughs> บริษัทสิริวัฒน์นะฮะ นาโลฮากินะครับ ผลิตและออกแบบนะครับ สิริวัฒน์นะครับนาโลหะกิจนะครับจำกัดนะครับอานาซาสวยๆครับ ถ้าได้อยากได้ไม่ว่าจะเป็นรถไถ นะครับรถเกี่ยวนะครับ รถกระบะ แบบนี้นะฮะ มีให้เลือกชมนะครับที่บริษัททีเอสเทคการเกษตรยนต์นะครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะฮะโดยนะครับบริหารงานโดยนะครับ เสี่ยพิทักษ์นะครับเบอร์เรียมคนเดิมนะครับเบอร์โทร 0803839789 นะครับอีกหนึ่งติดต่อสอบถามได้ครับฝากไว้ด้วยครับกับบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดครับ